เสกให้สิ่งที่ไม่มีชีวิตอ่ะ
อืม
มันมีชีวิตขึ้นมาได้นะครับ
แต่ ตอนนี้
ก็เขาก็ใช้คำนี้ขึ้นมามาเป็นรากศัพท์ของคำว่า แอนิเมชันนะ เพราะฉะนั้นแล้วความหมายของคำว่า แอนิเมชันที่ต่างจาก motion ที่ต่างจาก
มาแต่ไม่ขึ้นมาใกล้
การเคลื่อนไหวทั่วไปก็คือ แอนิเมชันคือการสร้างสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะครับ ให้มันมีชีวิต ไม่ใช่แค่ทำให้มันเคลื่อนไหวได้นะ ถ้าจับมันเคลื่อนที่ยังไม่นับว่าเป็นแอนิเมชันนะครับแอนิเมชันความจริงความหมายของภาษาอังกฤษคือชัดมากนะ คือการให้ลมหายใจ ถ้ายังไม่รู้สึกว่าตัวละครที่เราทำอยู่มันหายใจได้ก็แปลว่าเราทำแอนิเมชันไม่ผิดโอเคทีนี้อันเนี้ยเราจะชอบพูดหลายๆครั้งทุกๆปีจะต้องมาพูดเรื่องนี้ตอนที่ทำโปรเจกต์ตอนที่วันเสนอโปรเจกต์วันแรกเราต้องมาคุยกันเรื่องนี้หลายครั้งเพราะว่าบางเรื่องบางเรื่องมันไม่น่าทำแอนิเมชันคำว่าไม่น่าทำแอนิเมชันหมายความว่าไงนะครับหมายความว่าเอากล้องไปถ่ายดีกว่าดีกว่ามานั่งทำแอนิเมชันหยิบกล้องไปถ่ายให้คนแสดงดีกว่าหรือหยิบกล้องไปถ่ายแล้วก็ไปถ่ายสถานที่จริงดีกว่าการทำแอนิเมชันมันทั้งเหนื่อยทั้งใช้พลังงานเยอะใช่ป่ะมันเสียเวลาถ่ายจริงๆคนเดียวอาจจะเสร็จแล้วทำแอนิเมชันอาจจะแบบเป็นเดือนก็ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นการจะทำแอนิเมชันก็ต้องรู้ว่าข้อดีของมันคืออะไรนะครับเราควรจะทำเรื่องแบบไหนถึงจะเหมาะกับการทำแอนิเมชันนะก็หนึ่งเลยก็คือแอนิเมชันสามารถสร้างจินตนาการได้อย่างไม่มีขอบเขตนะครับอะไรก็ตามที่เรานึกขึ้นได้เราสามารถวาดมันขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นมันสามารถจะเป็นอะไรก็ได้นะเพราะฉะนั้นข้อดีของมันเป็นอันนี้ถ้าเกิดเราจะมาทำเรื่องพ่อแม่ทะเลาะกันและลูกเครียดอีกนะครับเราก็ไม่ควรจะทำแอนิเมชันแล้วนอกจากว่าเราจะลงไปลึกถึงภายในจิตใจเป็นจิตวิทยาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอธิบายเรื่องที่ซับซ้อนได้ง่ายนะครับเรื่องบางเรื่องมันซับซ้อนมากเช่นเอ่อเรื่องการรวมตัวกันของอะตอมแล้วทำให้เกิดอนุภาคเล็กๆตาเรามองเห็นปะไม่เห็นเอากล้องไปถ่ายได้ไหมไม่ได้แต่ถ้าเราทำเป็นภาพแอนิเมชันว่ามีอะตอมวิ่งชนกันรวมกันกลายเป็นรูปร่างใหม่อะไรเงี้ยก็มันก็จะทำให้เรื่องที่มันซับซ้อนยากๆเข้าใจง่ายขึ้นอันนี้ก็คือ motion graphic ใช่ไหมอินโฟกราฟิกอ่ะเออเรื่องอินโฟกราฟิกยากๆเราสามารถเล่าให้มันง่ายได้ง่ายมากหรือว่านอกจากซับซ้อนแล้วจริงๆก็คือไอ้สิ่งที่มันถ่ายไม่ได้เช่นเอ่อเซลล์มะเร็งที่อยู่ในรังไข่อะไรเงี้ย เอากล้องส่องเข้าไปถ่ายได้ปะ ก็อาจจะได้นะแต่ว่า เข้าไปจัดไฟในรังไข่ได้ไหม
ไม่ได้
มันก็ไม่ได้ใช่ไหมเราก็ทำแอนิเมชันง่ายกว่าไหม เอออะไรพวกนี้ครับก็ ก็ควรจะ ควรจะใช้แอนิเมชันนะ
เป็นคนก็ทำได้
เออ หรือว่าอย่างเช่นการ์ตูนเรื่องที่มันเป็นเซลล์อะเซลล์เม็ดเลือดขาวต่อสู้กับเชื้อโรคอะไรเงี้ยเออมันก็เป็นเนื้อเรื่องที่แบบ เหมาะกับการทำแอนิเมชันนะเพราะว่ามันเป็น
ค่ะ
เรื่องที่เราไม่สามารถแบบเข้าไปถ่ายจริงๆได้ขอให้ character เป็นคนก็ถ่าย
อืม
สามคืออธิบายส่วนที่สำคัญได้อย่างชัดเจนนะครับ ก็ส่วนที่สำคัญได้อย่างชัดเจนเนี่ยคือถ้าเกิดเรานั่งอ่านหนังสือ สิ่งที่สำคัญหรือไม่สำคัญเนี่ย เรารู้ไหม อ่านทั้ง paragraph อย่างเงี้ย เราต้องสรุปความเอาเองใช่ปะ แต่ถ้าเกิดเป็นแอนิเมชันหรือเป็น motion ก็ตามนะครับเราสามารถ take time กับมันได้ เช่น เรามีเนื้อหาสำคัญตรงนี้ เราขยายแม่งตัวใหญ่ๆเลย animate ขึ้นมาให้แม่งเด้งด้วยทำไฟกระพริบให้ด้วย หรือว่าแทนที่เรื่องทั่วไปเราอาจจะพูดใช้เวลากับมันแบบว่า ยี่สิบคำใช้หนึ่งนาที แต่ว่าพอเป็นเรื่องสำคัญปุ๊บเราให้เลยหนึ่งคำนี้คำเดียวหนึ่งนาทีเต็มๆอะไรเงี้ย เป็นการเน้นความสำคัญ take time ให้มันทำให้มันตัวใหญ่ทำให้มัน animate เยอะอย่างเงี้ยนะครับแอนิเมชันก็จะให้ความสำคัญกับงานตรงนี้ได้ หรือบางทีมันก็ไม่ใช่เรื่องของเนื้อหาแต่เป็นเรื่องของอารมณ์ เรารู้ว่าซีนเนี้ยเป็นซีนที่จะดึงอารมณ์ได้เรา take time กับมัน บิวอารมณ์กับมันมันก็ให้ความสำคัญกับอารมณ์ได้เหมือนกันนะครับ เรื่องที่สี่อันนี้คือสิ่งที่ ควรจะเอาไปทำที่สุดนะครับก็คือการสร้างสิ่งที่เป็นนามธรรมให้เป็นรูปธรรม นามธรรมเช่นอะไรบ้าง นามธรรมแปลว่าอะไร
สิ่งที่มอง มองไม่เห็น
สิ่งที่จับต้องไม่ได้มองไม่เห็นไม่รู้ว่ามันหน้าตาเป็นยังไงใช่ไหม เช่น ความเชื่อ ผีความดี
ความ
ความชั่ว
ความรู้สึก
อารมณ์ ยกตัวอย่างหนังได้ไหมมีหนังเรื่องไหนที่แบบใช้เรื่องใช้
อันนี้
อะไรแบบนี้บ้างนามธรรม
ไอ้ไอ้
Inside Out อ่า
ไอ้นะอะไร
ใช้แนวตีกรอบคิดสั้น โดนพระเอกเป็นใครผีเหรอ อ๋อ อ่ะก็อาจจะเป็นผีหรือว่า
แต่แต่ถ้าวินโดว์เขาด่าไม่ทัน
คลาสสิกมากๆก็อย่างเช่น
เขาเขา
กำลังจะทำชั่วแล้วก็มีแบบว่าตัวเทวดาความดีโผล่ขึ้นมา
เซฟเลย
หยุดนะเดี๋ยวกำลังจะทำอะไรแล้วก็มีตัวซาตานความชั่วโผ กิดขึ้นมา อะไรเงี้ย
ก็มีผลลัพธ์ตัว
เอ่ออันนี้ก็คือทำให้เรื่องนามธรรมอ่ะมัน มันสามารถเอามาพูดได้นะครับ มันจะสามารถเล่าเรื่องที่เป็นศาสนา เล่าเรื่องที่เป็นความเชื่อ เล่าเรื่องที่เป็นเรื่องลึกๆ
อืม
เข้าไปหรือว่าเป็นจิตวิทยาในจิตใจอย่างเงี้ย
background
ขึ้นมาได้เลย หรือแม้แต่วิทยาศาสตร์ก็ตามนะครับ เช่นเอ่อ เหมือนเราพูดคำว่า เอ่อประจุไฟฟ้าอย่างเงี้ย ประจุไฟฟ้ามันไม่มีรูปใช่ปะ เป็นรูปได้
เนี่ยเพราะฉะนั้น character ไม่จำเป็นต้องเป็นคน character ไม่จำเป็นต้องเป็นสัตว์เสมอไป
อืม
นะครับ โอเค ทีนี้ประวัติของมันเริ่มต้นนะครับ สิ่งนี้ยังไม่ได้เรียกว่าแอนิเมชันนะ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เริ่มต้น ไอเดียของการที่คนอยากเห็นภาพที่มันเคลื่อนไหวอะ
อือฮึ
โดยที่ใช้ เขาเรียกว่าเป็นภาพติดตานะครับ เวลาที่เราเห็นรูปอะไรอ่ะ เรายังจำภาพนั้นได้อยู่ในสมองเราใช่ป่ะ เป็นภาพติดตาเราอยู่ แล้วพอเราเห็นรูปถัดไปมันวิ่งมา แล้วมันใกล้เคียงกัน เราก็จะเห็นมันเนียนต่อกันไปครับ ก็ งานนี้ถ้าเกิดเป็น งานปีสามเขาก็อาจารย์มุกก็จะให้ทำ flipbook รู้จัก flipbook ปะ ที่ทำกระดาษหนาๆ
อืม
แล้วก็วาดทีละหน้า
อ๋อ
แล้วก็กรีดให้มันค่อยๆเคลื่อนไหวอ่ะ ใครเคยเล่นกับหนังสือเรียนปะ
อ๋อ อ๋อไอ้นั่น
เรียนเลขเบื่อๆก็วาดรูปแล้วก็กรีดไปนะ เออ อันนี้คล้ายๆกันแต่ว่าตัวเนี้ยเขาจะมีตัวปั่นแล้วก็หมุนหมุนเร็วๆนะครับ ให้มันหมุนเร็วๆเรา